เอามาแข่งกับหมูเด้งไง
หมีไม่เด้งไง
เด้งๆเลยดิ รถหลังก็มาเว้ย เดี๋ยว เสร็จ
มามันมีพัดลมดูดอากาศด้วยนะ มันมีพัดลมดูดอากาศแล้วมันมีอันนี้คือเครื่องเขาก็จะเย็น ชุดเขาก็จะเย็นกว่าเราอยู่
มันร้อนจริงๆนะ มันเป็นข้าว
เออ แต่ว่า
การขาย
ก็แตกต่างครับผมใส่ชุดหมีสามารถดึงดูด
เป็นยังไงบ้าง
คนให้สนใจได้ แล้วก็ รายได้ก็ดีขึ้น แต่ก็ บางวันก็ไม่ได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าผมก็ชอบด้วยครับผม แล้วก็เป็นจุดที่ให้คนได้เห็นแล้วก็สนใจครับ แล้วก็
อืม
น้องๆก็จะได้เล่นด้วย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ซื้อนมไปด้วยครับ
อืมขายไม่ได้เลยก็มี
ใช่ครับ บางวันก็ศูนย์ชุดผมก็เคยขายไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ฝนตกใส่ด้วยวันนั้น
ไอ้ชุดนี้เนี่ยเวลาใส่นานๆมันร้อนไหม
ร้อนมากเลยครับผม
แล้ว เราขายวันหนึ่งยืนขายวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ก็ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 6 โมงเย็นครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าฝนตก แบบว่าช่วง 5 โมงเนี้ยก็จะหาทางกลับเลยครับ เพราะว่าอยู่ไม่ได้ มันจะดึกเกินครับ ก็อยากมีครับผม สนใจอุดหนุนได้นะครับ
อืม โอเคครับ